อ้าวลงเฟซภาพใหม่แล้ววันนี้
สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้ก็บรรยากาศแดดฮ้อนฮ้อนพี่น้อง อากาศเอานะครับ เป็นวันที่ 21 นะครับ วันที่ 21 มีนาคม 2564 พี่น้อง
หน่อยมันจะเหมือนหน่อย
ได้ผู้ละหน่อยแล้วพุ่น ผู้น้อยๆรอฟังก็ได้พุ่น เยอะ เอาปลาไปให้พวกไปเมียงไว้กันนะ
ไปแม่ป้า
สำหรับมื้อนี้พ่อแม่พี่น้องก็มาพากันมาสอนปลานะครับพี่น้องเนาะลำห้วยเงา
ใส่ถุงแม่ป้า
บ่แม่นเหี่ยเหี่ยหอย
อยู่บ้านก็แดดฮ้อนพี่น้องก็มาเล่นน้ำ
ไปแม่แม่
ลำห้วยพี่น้อง
อีแม่อย่าไปลง
มาเล่นน้ำสอนกุ้งสอนซิวสอนปูสอนปลาสอนหอยเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะเป็นหมู่กัน พี่น้องบ้านเฮาก็ หน้านี่มันเป็นฤดูร้อนเนาะครับพี่น้องเนาะฮ้อนหลายครับพี่น้อง พากันมาสอน มาหาปลานะครับ ตามลำห้วยลำหอง ดีกว่าอยู่บ้านพี่น้องอยู่บ้านก็ แดดฮ้อนแดดเอา มาอยู่ทงอยู่ทา อยู่ห้วยอยู่หนองคลองบึงเล่นน้ำเล่นหยังไปก็ เย็นดีนะครับอากาศเย็นดี ปลาก็มีอยู่พี่น้องมัน หลบไปหลบมานะครับ ถึงบ่ได้ปลาก็ถือว่ามาพากันมาลงน้ำ เด่นนะครับพี่น้องเนาะ ว่างเวียกพี่น้องว่างเวียก ระยะนี้ อ้อยเพิ่นก็แล้วมันเพิ่นก็แล้ว นาก็บ่ทันได้เฮ็ดเนาะพี่น้องก็เลย มาเล่น ตามลำห้วยลำหองพี่น้อง พ่อแม่พี่น้องที่เป็นนาอยู่เลาะห้วยลำห้วยงาวพี่น้องเพิ่นก็ปลูกข้าวนาปังพี่น้อง ปลูกข้าวนาปังก็สูบน้ำขึ้นใส่ข้าวเนาะครับเนาะ ก็น้ำก็เหลือน้อย เนาะครับ น้ำขอนแห้ง ขอด ห้วยฮ่องก็บกแห้งลงก็พี่น้องก็มาเลยมาสอนกุ้งสอนซิวครับพี่น้อง สอนปูสอนปลา หากุ้งหาซิวหาหอยนะครับพอได้ไปอยู่ไปกิน เพิ่นเฮ็ดนานะครับพี่น้องสูบน้ำขึ้นใส่ข้าวน้ำก็เลยบก อยู่บ้านก็ฮ้อนพี่น้องก็เลยมา เพิ่นว่าอยู่บ้านก็จะอยู่เฮ็ดหยังว่าซั่น ก็เลยมาเล่นน้ำห้วยน้ำฮ่องซื่อๆดอกว่าซั่น ก็เลยมาเล่น นำน้ำ ยามนี้ไปนำน้ำนะครับจักจั่นก็บ่ค่อยหลายครับซุมื้อนี้บ่ค่อยหลายนอกจากเพิ่นสิเอามาขายพี่น้อง เพิ่นเอามาแต่ทางอื่นจักจั่นบ้านนอกขอกนาเฮาเดี๋ยวนี้สมัยนี้ก็บ่มีแล้วเนาะครับจักจั่นเนาะ ซื้อเพิ่นกินเอาพี่น้อง ยามนี้ไปเล่นโคกก็ฮ้อน ครับพี่น้องคันเล่นนำน้ำก็สิไคแหน่ มาเล่นนำห้วยนำฮ่อง นี่แหละครับ ข้าวนาปังพี่น้อง กำลังสิถอก เพิ่นสูบน้ำใส่เนาะครับ บรรยากาศข้าวนาปังสวยงามพี่น้องเขียวไปเต็มทุ่งแถวนี้เพิ่นเฮ็ดข้าวนาปังครับพี่น้อง มันสูบน้ำจากลำห้วยงาวขึ้นใส่นะครับพี่น้องแล้วก็ปลูก ถั่วดินหรือว่าถั่วลิสงนี่แหละพี่น้อง ทั้งข้าวทั้งถั่วลิสงถั่วดินนี่นะพี่น้องเนาะ เพิ่นตั้งปั๊มสูบน้ำไว้ตลอดนะครับ สูบขึ้นเพื่อว่าใส่ข้าว ยกสะดุ้ง ผู้สอนก็สอนผู้ยกก็ยกพี่น้อง
มันบ่ออก เอามาเทลงใส่วิงตุลิตุลิ
ไปลงไปสอนวังหั่นน่ะ ลงไปหั่นน่ะ เออ
นี่ พี่น้องเพิ่นก็ได้ปลานะครับพี่น้องสะดุ้ง นั่นได้อีกแล้ว มาเล่นน้ำตัวมันฮ้อน <laughs> อยู่บ้านมันฮ้อนโพดพี่น้องเอ้ย มาเล่นน้ำนำกัน <laughs> เนี่ยยายนี่ก็สะดุ้งขึ้นมาแล้วสิไปไสน้อเนี่ย อ้าวแม่ใหญ่นี่ สะดุ้งของต่อพี่น้อง นี่เพิ่นสิ ว่าปลาบ่มีเพิ่นสิกลับบ้านแล้วเนาะพี่น้องเนาะหลังจากมาเล่นน้ำให้เย็นแล้วก็กลับบ้านเพิ่นตัวพี่น้อง ครับ บรรยากาศพ่อแม่พี่น้องที่ขึ้นจากลำห้วยงาวเนาะครับกลับขึ้นบ้าน นี่คือพ่อแม่พี่น้อง มาเล่นน้ำห้วยน้ำฮองพี่น้อง อันส่วนเจ้าไม่ใช่ในส่วน เจ้ามาหยัง มาโอ้หอยตัวนี้เนาะหอยจูบ
เอาเบานี่แม่ล่ะ
โอ้ไม่ส่วนก็ได้ขยันนี่เนาะแดดฮ้อนก็ดอกเดียวก็ได้
ค่อยมาหละ
บ่ หอยก็มีปูปลาหน้าน้ำก็มี
จับเจ้าส่วนแหล่แล้วเนาะ
บ่ อันนี้ปลาได้อยังบ่ส่วนเบิ่งนะ
โอ้ยได้บ่ได้หลาย
อันนี้แม่ส่วนเพิ่นมาสอนเนาะครับพี่น้องเนาะมาสอน้เพิ่นได้อยู่พอได้อยู่ได้กินพี่น้องเพิ่นมาสอน
โอ ก็ได้ปานนี้แหละนักข่าวไทยรัฐอ่ะ
เออ
ไทยรัฐหน้าหนึ่ง
ปานนี้ละ
บ่ห่อน
ไม่เบิ่งพี่เบิ่งน้องไม่เบิ่งไม่ตู้ไม่ตาสอนเนาะพี่น้องเนาะ
เออ
แล้วอัน
ก็ได้อยู่ได้กิน
มันมีบ่ล่ะอัน
อันมี
หอยเนี่ยสั่งเนี่ย
มี
บ่มีบ่มี
มันปลาเพิ่นกับบ่หมันพี่น้องมันก็สิกลับบ้านครับพี่น้องเนาะ พอได้อยู่ได้กินซั่นเพิ่นว่า ปักใส่ปลานะปัก ได้บ่ โอ้ ได้เนาะน้องปักอะ เออโอ้ได้ปลาหลายอยู่ตัวนี้ ป้าถ้าเบิ่งปลานะป้าโอ้ ปลาขาว มันได้อยู่ตัวนี้
ไปได้ปลามองเดียวนึงอาทิเมียน่ะ
จักจั่นพี่น้องเพิ่นเอามาขาย ทั้งบกก็มีจักจั่น จักจั่นจักจั่นสมัยนี้น้ำโขก นี่แหละพี่น้อง
เอางั้นกับบ่มัน
ยามมื้อคืนเพิ่นบัดไต่แล้วบ่ครับเนี่ย
แม่นจ้ะ
โอ้โยแซ่มาแต่ไสเนี่ย
ทั้งที่เขียวผู้ยังคุณน่ะจ้ะ
อ๋อ
ลาบขึ้นมาได้บ่
บ้านเฮาบ่มีแล้วเนาะ
บ่มีห้าต้น
จะแปลนถ่ายรูปไป
เอาจักถุงแม่
ใส่ตู้เย็นไว้
ไปขวเข้าตู้ไว้
บรรยากาศทุ่งนาหน้าแล้งพี่น้อง ปลูกอ้อยปลูกมันไว้ก็ฝนบ่ตกห้วยห้ำก็ อ้อยก็อยากวางได้พี่น้องเอ้ย เกิดบ่ดี นะครับ สำหรับฝนก็ว่าสิมาก็ว่าสิตก ก็บ่ตกจักเที่ยพี่น้อง แล้งในเดือนมีนาเนาะครับพี่น้องเนาะ ปลูกมันปลูกอ้อยไว้ก็แห้งแล้ง แล้วก็ ครับ ก็อันนี้ก็คือ ระบบระบายน้ำลงสู่สระเนาะครับ ฝนบ่ตกก็กรองเอาเนาะครับ บ่ได้โยก แล้วก็บ่ได้ใช้ไฟปั่น บ่ได้ใช้เครื่องปั่นเนาะครับ เอาสายยางกรองลงไปใส่สระครับ ถ้าบ่ได้น้ำตัวนี้เนาะครับเนาะ คันบ่ได้น้ำบาดาลลงใส่สระ ปลาน้อยก็ ปลาน้อยอยู่สระก็คือสิตายเบิดเนาะครับพี่น้องเนาะ ก็เลยกรองลงไป ไหลอยู่ตลอดเนาะครับ ตลอด 24 ก็ดีพี่น้อง เฮ็ดแบบนี้ก็เลย นี่ครับ เป็นระบายน้ำลงสู่สระเนาะครับเนาะ เป็นสายยางน้อยๆ เนาะครับพี่น้อง เป็นสายยางน้อยๆ พี่น้อง สายยางท่อนิ้วเดียว ก็พอระบายน้ำใส่สระน้ำไว้เนาะพี่น้องเนาะ พอบ่แห้งบ่แล้ง พอได้น้ำเพิ่มเติมกันพี่น้อง ลูกปลาตัวน้อยๆ นะครับ คันถ้าบ่ท่อน้ำบาดาลบ่อนี่ก็ปลาน้อยคือสิบ่เหลือเนาะครับเนาะพี่น้อง มีปลาผักบุ้งก็อยู่ในสระ ระบายน้ำออกเนาะครับพี่น้อง พอได้กักเก็บจักหน่อย ลูกปลาก็เหลือหลายเติบอยู่ ลูกปลาน้อย ก็น่าลิตนลูกปลา ถ้าบ่มีน้ำบาดาลบ่อนี่ก็คือสิแห้งไปแล้วเนาะครับพี่น้อง น้ำจากบาดาลใสสะอาดเย็นดีพี่น้อง น้ำใสสะอาด ปลาน้อยก็คือสิใหญ่อยู่บาดนี้เนาะพี่น้องเนาะ ปีหน้ามาก็คือสิใหญ่ ลูกปลา นี่คือกอไผ่ปีที่แล้วที่พายุเอาลงสาพี่น้อง กอไผ่ห้วยลงสา ขณะนี้บรรยากาศตอนเช้าๆ เด้อครับพี่น้อง ฝนบ่ตกห้วยห้ำก้อนขี้ไถขาวจันพาน ลงมาเล่นท่งเล่นท่า ท่งนาหน้าแล้งพี่น้องเอ้ย นี่ขวยปู ฮูปู ปูใหญ่พี่น้อง ปูใหญ่ นำท่งนำท่า สมัยนี้ปูน้อยๆ ก็บ่มีแล้ว มีแต่ปูฮูบักใหญ่นี่พี่น้อง นี่ ปูใหญ่พี่น้อง ฝนตกลงมามันก็สิออกมานะครับ บ่ตายนะครับ อยู่ในนี่ นี่ท่งนาหลายครับพี่น้อง ปู